มากันเรียบร้อยแล้วนะครับ กับตัวสินค้า KENWOOD แบรนด์ญี่ปุ่นแท้ๆที่รับประกัน สอง ปีในมูลค่าไม่ถึง แปดพัน บาท เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรเจ๋งกับ DMX หนึ่งศูนย์สองเก้า บี ที ครับ ไปกันครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับผมป๋อม KENWOOD ครับ แน่นอนครับ วันนี้ก็ต้องถ้าเจอกันเมื่อไหร่เราก็จะต้องเจอสินค้าใหม่แน่นอนนะครับ นี่พระเอกของเราครับ DMX หนึ่งศูนย์สองเก้า บี ที ครับ สดๆร้อนๆมาจากเตาครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าตัวนี้มีทีเด็ดอย่างไรบ้างครับ ไปกันครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า DMX หนึ่งศูนย์สองเก้า บี ที นั้นมีทีเด็ดยังไงบ้าง ถ้าเป็นแฟนของ KENWOOD อยู่แล้วจะรู้ว่าตัวนี้มันคือเล็กพริกขี้หนูของเรานั่นเองนะครับ คือจริงๆแล้วมันเป็นรุ่น successor ของ DMX หนึ่งศูนย์สองห้า บี ที ซึ่งขายเป็นเทน้ำเทท่าในตลาดนะครับ ถามว่ามันดียังไงตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นน้องเล็กสุดนะครับ แต่ว่าคุณภาพที่ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงหรือว่ามัลติมีเดียก็ต้องถือว่าตอบโจทย์ได้คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับ หลักๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าถามว่าจุดขายมันคืออะไรนะครับ มันคือเครื่องเสียงที่ให้คุณภาพเสียง เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการ Mirroring ในส่วนของตัวโทรศัพท์ Android นะครับ ขึ้นจากหน้าจอมือถือนะครับ ขึ้นไปที่หน้าจอเครื่องเล่นพร้อมเสียงแบบ Full Option เลยนะครับ แล้วสามารถ Control นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากหน้าจอมือถือเอง หรือผ่านในส่วนของหน้าจอเครื่องนะครับ แต่แต่ย้ำนะครับว่าสำหรับ Android เท่านั้นนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าฟีเจอร์หลักๆของตัวนี้ถ้าถ้ามันจะบอกว่าอะไรดีแตกต่างกับตัว หนึ่งศูนย์สองห้า คืออะไรบ้าง หลักๆก็บอกว่าแทบจะไม่ต่างนะครับ แต่สิ่งที่เขาให้มาคือตัว ซี พี ยู ในเครื่องแรงขึ้นเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในการบูตเครื่องเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ยเร็วมากๆประมาณแบบ สามสี่ วิก็เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเมนูภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นฟีเจอร์อื่นๆประมาณเดิมครับ ครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่ามันต่างกัน หนึ่งศูนย์สองห้า ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า Key Feature หลักๆของตัว หนึ่งศูนย์สองเก้า ตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกคือหน้าจอเนี่ยเขาจะเป็น Capacitive หกจุดแปด นิ้ว ซึ่งแฟนๆ KENWOOD จะรู้ว่าเราเป็นเจ้าแรกเลยที่ทำหน้าจอติดรถยนต์แบบ Capacitive ก็คือเหมือนสมาร์ทโฟนนะครับ ก็คือลดแสงสะท้อนนะครับ แล้วก็ ให้ผิวสัมผัสที่ดีมากไม่ต้องใช้แรงกดนะครับ ใช้การสัมผัสจากไฟฟ้าสถิตปลายนิ้วมือนะครับ แล้วตัวนี้เองนะครับก็ USB Mirroring อย่างที่กล่าวไปนะครับสำหรับ Android นะครับ แล้วก็ด้วยตัวมันเองเนี่ยเรื่องระบบเสียง สิบสาม Brand EQ Digital Time Alignment สามารถหน่วงเวทีเสียงได้เลยนะครับ แล้วก็ สาม ปี out นะครับที่ สอง โวลต์นะครับ แล้วด้วยตัวเครื่องมันเองเนี่ยมันเป็นแบบ short body เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเครื่องมันสั้นนำให้ติดตั้งในรถรุ่นต่างๆ ได้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เล่นแผ่นนะครับ DMX ตระกูลของ KENWOOD ก็คือจะไม่เล่นแผ่นนะครับ ก็ หลักๆจริงๆก็ต้องบอกว่า ตามราคาเขาก็ให้คุณสมบัติมาได้แบบล้นมากขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป unbox กันเลยนะครับว่าตัวนี้จริงๆแล้วมีอะไรบ้างครับ ไปดูกันครับไป อ้าวเดี๋ยวเรามาแกะกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้อ่ะลองดูกันว่าภายในกล่องนะครับ มีอะไรมาให้บ้างแน่ โอเคถ้าแดนนะครับผมขออนุญาตนะครับ อ่าโอเคก็ตัวเครื่องถูกแพ็คมาอย่างสวยงามนะครับผมเรียบร้อยแข็งแรงนะครับ โอเค นี่นะครับก็ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับ จะเห็นว่า body เขาสั้นมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับมือผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถติดตั้งได้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ หน้าจอมีการซีลพลาสติกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ด้านบนก็จะเป็น label บอกชื่อรุ่นนะครับโอเค ด้านหลังก็จะมีสายไฟมาให้ในเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าอุปกรณ์อื่นๆในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ พวก accessory นะครับ ก็จะอยู่ในกล่องย่อยที่อยู่ในนี้นะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ อ่าโอเค อ่ะ เริ่มต้นจากตัวแรกก็จะเป็นน็อตยึดเครื่องนะครับ นี่ ตึงๆนะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยนะครับ เป็นสายไมค์นะครับ ซึ่งเอ่อเอาไว้สำหรับการคุยพูดคุยโทรศัพท์บลูทูธต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นน็อตยึดสำหรับอาจจะยึดกับตัวชัสซีนะครับของตัวเครื่องอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกรอบนะครับ เพื่อที่จะให้ปิดในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ กับขอบของหน้ากากรถยนต์นะครับ ได้พอดีนะครับ สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่รถนะครับ บางคันอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวคู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็ จะมีในส่วนของตัวสายไฟนะครับ เป็นพวกสาย control ต่างๆนะครับ แล้วก็สายลำโพง โอเค ก็ในกล่อง มีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัว หนึ่งศูนย์สองเก้า บี ที ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าเกิดจากที่เป็นตัว demo ไฟล์ก็จะเห็นนะครับ ก็คือรองรับกล้องถอยหลังนะครับ ผมสามารถ USB Mirroring นะครับ แล้วก็ สิบสาม Brand EQ Digital Time Alignment นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ หลักๆนะครับ ก็วิธีการนะครับ ด้านข้างครับจะเป็นปุ่มเมนู ซึ่งเป็นระบบสัมผัสหมดเลยนะครับ ก็เข้าไปดูเมนูครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ มีวิทยุอันนี้ฟังได้แน่นอนปกตินะครับ ตัวนี้ก็เป็น USB สำหรับการเล่นเพลง หรือ เวลาเราทำการ Mirroring สำหรับ Android ก็ต้องผ่านสายก็ใช้พอร์ต USB นะครับ แล้วก็ ตัว เอ วี Input นะครับ ซึ่ง เอ วี Input เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกทีเด็ดของมันอีกที นอกจากที่เราจะใช้ต่อมีเดียอื่นในการที่เอาเข้ามาเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก อาจจะเป็นกล่อง Android หรืออะไรก็ตามนะครับ หรือจะเป็น Digital ที วี นะครับ ก็สามารถต่อเข้า เอ วี Input นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมมาบอกว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจากมันเป็น เอ วี Input แล้วมันจะเป็นอะไรอีกบ้างนะครับอ่าต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของโทรศัพท์ก็ในกรณีที่เราต่อบลูทูธกันนะครับก็สามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้เลยนะครับแล้วก็ Bluetooth Audio ก็คือเล่นเพลงจากโทรศัพท์นะครับไม่ต้องเสียบสายก็สามารถเล่นเพลงได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ เชื่อมต่อ ยู เอส บี Mirroring ในส่วนของตัว ดี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์สองเก้า กันนะครับว่ามันทำยังไงกันบ้างครับผม ไปครับ ครับก่อนอื่นที่เราจะไปเล่นกันเนี่ยเวลาลูกค้าติดตั้งเครื่องไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยมันจะโชว์การสาธิตแบบนี้นะครับ default มันอาจจะเป็น setting มาแบบนี้นะครับวิธีการที่เอาหน้าจอตัวนี้ออกนะครับก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับแตะหน้าจอไปนะครับแล้วก็ เข้าไปที่เมนูนะครับแล้วก็เข้าไปที่รูปฟันเฟืองตั้งค่านะครับแล้วก็สกรีนนะคือหน้าจอตัวนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามี dimmer กับ demo นะครับ demo ก็ไปเลือกเป็น off ครับแค่นี้เองนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะ ทำการ ยู เอส บี Mirroring ก็ตามหรือว่าเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธก็ตามครับแนะนำว่าให้เชื่อมต่อบลูทูธก่อนเลยนะครับก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับเราก็เข้าไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่านะครับแล้วก็ เข้ามาในส่วนของบลูทูธนะครับบรรทัดที่สองนี้นะครับแล้วก็ select device ครับ โอเคส่วนมือถือนะครับเราก็เข้าไปนะครับในส่วนของ shortcut นะครับอันนี้เป็น Samsung นะครับก็ กดบลูทูธนะครับ ค้างไว้ โอเคนะครับแล้วก็ ทำการ search หานะครับซึ่งปกติพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่ามี ดี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์สองเก้า บี ที นะครับก็แตะเข้าไปครับ โอเค ก็ทำการจับคู่นะครับมันก็ถามว่าการจับคู่บลูทูธต้องการจับคู่ไหมก็จับคู่เลยนะครับ โอเคก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับขึ้นมาแล้วนะครับเป็น ชื่อรุ่นมือถือของเรานะครับผมก็ connect กันเรียบร้อยนะครับก็ถ้าเกิดเราไปแตะตรงนี้จะเป็น unconnect นะครับแล้วก็กด connect ให้มัน connect ไว้นะครับอ่าก็เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Mirroring นะครับก็คือเป็นฟังก์ชันพระเอกของตัวนี้นะครับซึ่งหลายๆคนก็บอกว่ามันสะดวกดีนะครับแล้วก็เสถียรกว่าใช้ ระบบปฏิบัติการ Android ที่ที่ที่มีขายกันอยู่นะครับก็ ไม่ไม่ยากนะครับก่อนอื่นก็คือเมื่อกี้นี้เราเชื่อมบลูทูธกันแล้วใช่ไหมครับต่อมานะครับให้หาสาย ยู เอส บี นะครับซึ่งต้องบอกเป็นสายที่ จริงๆถ้าแนะนำได้เนี่ยอยากให้เป็นสายที่มาจากศูนย์ที่มาเวลาเราซื้อมือถือนะครับก็ให้สายแท้ๆมาเลยหรือไม่ก็เป็นสาย Third Party ซึ่ง เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับแล้วก็รองรับทั้งการชาร์จแล้วก็ Data นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ เสียบสายนะครับตัวนี้เป็น Type C นะครับผมก็เสียบเข้าไปเลย พอเสียบปุ๊บนะครับอ่ะผมขออนุญาตเอาให้ดูนะครับ มันก็จะขึ้นว่า เปิด Mirroring โอ บี นะครับ รุ่นนี้ต้องใช้แอป Mirroring โอ บี นะครับ for KENWOOD ไหมนะครับ ก็อันนี้ก็จะกดตกลงได้เลย แต่ว่าผมจะบอกว่าเครื่องผมเคยลงแอปตัว Mirroring โอ บี for KENWOOD ไว้แล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่เคยลงนะครับ เราเสียบปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าที่หน้าจอจะจะมี คิว อาร์ code ตัวนี้มานะครับ สามารถเอาโทรศัพท์มือถือสแกนเพื่อ ดาวน์โหลดใน Play Store ได้เลยนะครับอ่ะอันนี้ผมก็กดตกลงนะครับ โอเค เขาถามว่าเริ่มบันทึกหรือ cast ด้วย Mirroring โอ บี for KENWOOD เลยไหม แน่นอนครับ เราอยากเริ่มครับ ง่ายไหมฮะ อ่ะอันนี้มีอีกทีนะฮะ ก็เริ่มบันทึกเลยนะครับ ก็กดเริ่มนะครับ นี่ครับก็ ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมเอาโทรศัพท์ของผมวางไว้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมวางไว้ข้างล่างจะได้เห็นว่า มันมีเลอร์ไปจริงๆนะครับ ทีนี้ข้อที่มันดีของมันนะครับ โอเค ผมสามารถ touch two way ได้เลยนะครับ ครับ ทีนี้ก็มันก็เป็นหน้าจอสองอันนะเนาะ สมมติผมแตะ YouTube นะครับ แล้วก็นอนโทรศัพท์ลง ครับสมมติเราดูพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้ครับนี่ จะเห็นว่านะครับก็สามารถปิดคอมเมนต์ได้เหมือนกัน อ่าครับก็ จริงๆก็มาทั้งภาพและเสียงเนาะ
ไม่มีครับต้องมีก่อนคือตอนที่ผมพูดเนี่ยผมพูดให้มุม
เนี่ยนะครับเสียงก็มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าอย่างนี้นะครับ
ในมุมที่ว่าอาจจะต้องเห็นเรื่องของผู้เสียหายเข้ามา
จะเห็นว่าหน้าจอมันอาจจะไม่เต็มเนื่องจากสัดส่วนจอกับมือถือไม่เท่ากันนะครับก็
ให้เขายกขึ้นมาก่อนเพื่อให้เห็นเป็นเป็นประโยชน์ความรู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่าย
สามารถขยาย fitting ให้มันเต็มจอพอดีได้นะครับนี่ แล้วเราก็วางโทรศัพท์ไว้เลยครับ
เรื่องของ หลอกลวงประชาชน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ใช่
แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อเราขับรถเนี่ยเราไม่ต้องละสายตามาจับในส่วนของตัว โทรศัพท์มือถือให้อันตรายเลยครับ เราสามารถกดจากหน้าจอได้เลยนะครับ ก็ ค่อนข้างสะดวกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นเดี๋ยวผมลงไปตรง YouTube ตรงอื่นนะกันนะครับ มันสามารถเลื่อน อ่ะสมมติมันดู The War Song ตัวนี้ เนี่ยนะเสียงเสริงมานะครับ ไม่ต้องห่วงฮะเราสามารถนะครับจะกดเลื่อนตัวไทม์ไลน์ตัวนี้ได้เลยครับ
สมาธิให้ดีนะครับพร้อมนะครับ
เห็นไหมฮะ ก็สะดวกเลยนะฮะไม่ต้องมากดที่มือถือเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวลิขสิทธิ์มานะครับผมโอเค ประมาณนี้ ง่ายไหมครับสำหรับเอ่อ Mirroring ของ KENWOOD ตัว DMX หนึ่งศูนย์สองเก้า บี ที ครับ ทีนี้อย่างที่แจ้งไว้ครับว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ ตั้งค่านะครับเมนูเป็นภาษาไทยได้นะครับอ่ะวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ เข้ามาที่รูปฟันเฟืองเหมือนเดิมนะครับ โอเค เข้าไปที่ System นะครับ จะเห็นบรรทัดที่สองนะครับ เขียนว่า language นะครับ ก็แตะเข้าไปครับ ก็ จะมีนะครับซ้ายขวาลูกศรนะครับ เราก็เลื่อนไปครับ จะสเปนฝรั่งเศสอะไรก็ภาษาไทยนะครับ ก็คราวนี้เนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยแล้วเดี๋ยวเรา ลองออกไปดู ก็จะเห็นว่าจะมีเมนูตัวไหนที่ แปลเป็นภาษาไทยได้ก็จะอาจจะใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่บางตัวแปลเป็นไทยแล้วก็มันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเขาก็จะทับศัพท์ไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ที่ผมค้างเอาไว้นะครับ ก็คือในส่วนของฟังก์ชัน เอ วี Input ตัวนี้นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าถ้า ติดของมันตัวมัน stand alone ก็ใช้เป็นฟังก์ชันในการที่รองรับซอสต่างๆนะครับ จากเครื่องเล่นภายนอกนะครับ ก็ต่อเข้า เอ วี Input ได้เลยครับ แต่ว่าทีเด็ดของมันก็คือ DMX หนึ่งศูนย์สองเก้า บี ที ตัวนี้เนี่ย รองรับนะครับกล้องบันทึกของ KENWOOD เองนะครับ หน้าหลังนะครับ ที่ชื่อรุ่นว่า DRV-MN หนึ่งศูนย์สองห้า นะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ย มันทำให้ Head Unit ตัวนี้มีความสามารถมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไงหลังจากที่ต่อสายไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ยังเป็น เอ วี Input อยู่นะครับ ก็ให้เข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่ System ครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนนะครับ เจอคำว่า Rear เอ วี In นะครับ ก็ง่ายมากครับ กดเป็น ดี อาร์ วี นะครับ แล้วก็กดออกไปครับ ทีนี้ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น ดี อาร์ วี แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็แตะเข้าไปครับ นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็เป็นภาพกล้องเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเห็นนะครับ ก็สามารถเลือกจอได้ครับว่าจะจะเลือกกล้องเป็นแบบไหนนะครับ จะวิดีโอจะดู playback ต่างๆเนี่ยก็ดูจากหน้าจอได้เลย นะครับเนี่ยสามารถเลือกเมนูจากตรงนี้จะดูกล้องหลังกล้องหน้านะครับ หรือจะดูแบบ half half อย่างนี้ก็ได้นะครับ รวมถึงการ playback ต่างๆเนี่ยเราสามารถกดดูจากหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็การบันทึกเนี่ยเป็น Full HD นะครับตอนนี้พอดีว่าไม่ได้บันทึกเอาไว้นะครับ แยกไฟล์ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ก็ สะดวกครับเวลาต้องการจะใช้ สมมุติเกิดเหตุอุบัติเหตุรถชนนะครับ ก็สามารถที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาดูภาพในตัวจอเราได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้พกโน้ตบุ๊กพกอะไรไปนะครับโอเคนะครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งความบันเทิงและความปลอดภัยควบคู่ไปด้วยกันนะครับครับ เรียบร้อยนะครับ จบไปสำหรับการรีวิวบวก Unbox นะครับสำหรับตัว DMX หนึ่งศูนย์สองเก้า บี ที นะครับ ก็เป็น Product สองพันยี่สิบสี่ เนาะก็ฝากแฟนๆ พี่เคนทุกๆคนนะครับ มาช่วยกันอุดหนุนนะครับ แล้วก็ลองใช้กันดูรับประกันได้เลยว่าสินค้ารับประกัน สอง ปีเนี่ยยังไงก็ถึกทนอึดแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามีคลิปใหม่ๆนะครับ หรือฟังก์ชันการใช้งานอะไรใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวยังไงพี่เคนก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามตามที่เราทิ้งลิงก์ไว้ให้นี่นะครับ แล้วก็หากมีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปเล่นกับ เจ้าตัว หนึ่งศูนย์สองเก้า บี ที ตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันฟินมากครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
KENWOOD the all in one.